เสรีเตมียเวท นะครับคู่ปรับ นะที่อยู่ใกล้ตัวปรากฏว่าลูกออกไปแล้วคือวันอยู่บำรุงนะครับลูกของร้อยตำรวจเอกเฉลิม อยู่บำรุงตอนนี้ก็เป็นคู่ปรับ สำคัญนะครับคุณสนธิก็เอาด้วยท่านพุทธอิสระก็เอาด้วย นะครับคุณชวนก็เอาด้วย คุณจุรินทร์ก็เอาด้วย งานนี้สหบาทากำลังเกิดนะครับแต่ที่น่าสนใจคือทีเด็ดของลุงป้อมคืออะไรกันแน่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งในพรรคพลังประชารัฐนะแต่สิ่งที่น่าสนใจคือลุงป้อม นะครับ อารมณ์ดีกว่าปกติ ในขณะที่คดีของธรรมนัสยังกองอื้อนะฮะ หลายคดี ในคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ก็ต้องตรวจสอบคุณสมบัติก่อนค่ะมันอยู่ในช่วงนั้นค่ะ
ก็คือตอนนี้รายชื่อมาครบหรือยังคะ
รายชื่อมาครบยังครับ
ในส่วนของเพื่อไทยก่อนนะคะ
แม่ ค่ะ
ครบค่ะ
คือตอนนี้มาครบทุกพรรคแล้วแม้กระทั่งพรรคพลังประชารัฐที่มีปัญหาก็มาใช่ไหมคะพรรคพลังประชารัฐยังอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลไหม
อยู่ค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ อยู่ครบพรรคไหมคะ อยู่ครบพรรคไหมคะ หรือว่าแบ่งบางส่วน
ตอนนี้
ค้นจากข้อมูลวันที่ 10 กันยายน ปี 2564 นะครับ มีข้อมูลเรื่องของร้อยเอกธรรมนัสนะครับซึ่งสมัยนั้นก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และพวก นะฮะเพื่อขอให้มีการตรวจสอบถูกกล่าวหาจากผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับ ซึ่งเคยต้องคำพิพากษานะซึ่งในคดียาเสพติดจำคุกไป 6 ปี นะครับ ตามหมายศาลออสเตรเลียนะครับเลขที่ 60449/94 60434/94 นะครับในข้อหานำเข้ายาเสพติดคดีถึงที่สุดให้จำคุกเป็นเวลา 6 ปี นะครับซึ่งขาดคุณสมบัติและก็ ละเมิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับตามกฎหมาย เรื่องที่ 2 คือขอให้มีการตรวจสอบนะครับธรรมนัสเรื่องฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรงหรือจงใจยื่นบัญชีทรัพย์สิน หรือหนี้สินนะฮะ ด้วยข้อความอันเป็นเท็จนะและปกปิดความจริงที่ควรแจ้งให้ทราบและ มีพฤติกรรมอันควรเชื่อได้ว่าเจตนา ไม่แสดงที่มาของทรัพย์สิน ซึ่งก็เป็นเรื่องของ มีพฤติกรรมประกอบกิจการโรงแรมภูลองฮิลที่ปั๊มน้ำมันสุวรรณเพรีออย และสนามมวยสุวรรณเพรี ซึ่งได้โอนหุ้นให้บุคคลอื่นไปแล้วและมีพฤติกรรม ว่ายังตรงประกอบการหรือไม่เช่นมีป้ายติดข้างขอบเวทีมวยและรถบัสปรากฏชื่อผู้ถูกร้องนะครับอยู่ เรื่องที่2ก็ เป็นเรื่องการก่อสร้างฟาร์มเลี้ยงสัตว์ขนาดใหญ่ นะครับชื่อธรรมนัสฟาร์ม บนพื้นที่สปก. 4-01 นะครับจำนวน200กว่าไร่ ตั้งอยู่ในหมู่7ตำบล ตำพระแลนะครับตำบลบ้านตำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา นะครับแม้ก่อนดำรงตำแหน่งจะได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรกรตำบลบ้านตำ และภายในพื้นที่ดังกล่าวพบอาคาร2ชั้น3คูหานะครับ1หลัง อาคารสำนักงานชั้นเดียว2หลังซึ่งเป็นสถานปฏิบัติธรรมนะครับแต่สถานที่ดังกล่าวยังคงเป็นของผู้ถูกร้องนะครับซึ่งเป็นการครอบครองสปก.โดยผิดระเบียบนะข้อ3ก็ตรวจสอบธรรมนัสพรหมเผ่านะครับเกี่ยวกับเรื่องของการกักตุนส่งออกหน้ากากอนามัย กรณีนายพัฒ ตินัย รักเอียดนะครับคณะทำงานของธรรมนัสมีส่วนพัวพันนะครับกับบุคคลหนึ่ง ที่เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับหน้ากากอนามัยอันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายก็เป็นเรื่องเก่าๆที่เกิดขึ้นกับ ธรรมนัสพรหมเผ่าซึ่งตอนนี้ทำไมเอามาพูดตอนนี้น่าสนใจฮะเพราะสถานการณ์ตอนนี้ไม่ปกติ ปัญหาในพรรคพลังประชารัฐลุงป้อมหัวเราะร่าผิดปกติ นะครับรวมกลับดูดไปก็ดูดกลับ นะครับ ธรรมนัสก็พยายามไปพบกับอุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊งก็ยอมรับว่าธรรมนัสมาพบรายงานเรื่องของปัญหาน้ำท่วม นะครับตอนนี้คดีที่คงค้างในปปช.นะครับมีการหยิบยกขึ้นมาพูด โดยเฉพาะเรื่องของคดียาเสพติดในอดีตนะในประเทศออสเตรเลียนะครับก็มีการนำมาแชร์บนโซเชียลมีเดียน่าสนใจ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าก็มี รายงานว่าลุงแกไม่กลัวนะ ลุงแกถามถึงรถถังว่าพร้อมแล้วนะนัยยะสำคัญคือมันกำลังเกิดอะไรขึ้น นะครับถามว่าธรรมนัสรอดไหม ผมว่าก็ยากนะครับมีโอกาสสูงนะที่จะมีการเปลี่ยนหรือปรับขับธรรมนัสพ้นออกจากการเป็นกรรมการบริหารและก็เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐซึ่งมีโอกาสสูงมากในสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือลุงป้อมต้องมีทีเด็ดอ่ะถ้าลุงป้อมไม่มีทีเด็ดเนี่ยไม่กล้ายิ้มล่าขนาดนี้ นะครับก็มีรายงานว่าคงใช้เวลาไม่นานฮะซึ่งตอนนี้ทีเด็ดของลุงป้อม ก็มีการร้องเรียนโดยให้เรืองไกรฮะคนสนิทมือขวาเลยล่ะไปทำการร้องเรียนอุ้งอิง โดยเฉพาะเรื่องของคุณสมบัตินะก็มีมือมืดไปยื่นเรื่องของการยุบพรรค เพื่อไทยโดยทักษิณเข้าทำการครอบงำซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งบอกว่ายังไม่รับเอกสารนี้แต่สำนักข่าวอิสรานะครับของสมาคมนักข่าวเนี่ยได้รับเอกสารนี้เป็นที่เรียบร้อย เรื่องนี้ต้องจับตามองฮะเรื่องของธรรมนัสพรหมเผ่าทีเด็ดของลุงป้อม นะครับที่จะสอยอุ้งอิงซึ่งคราวนี้ไม่ใช่เฉพาะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะกำลังเดินเกมอย่างเดียว มีทั้งพลเอกเสรีเตมียเวท นะครับคู่ปรับ นะที่อยู่ใกล้ตัวปรากฏว่าลูกออกไปแล้วคือวันอยู่บำรุงนะครับลูกของร้อยตำรวจเอกเฉลิม อยู่บำรุงตอนนี้ก็เป็นคู่ปรับ สำคัญนะครับคุณสนธิก็เอาด้วยท่านพุทธอิสระก็เอาด้วย นะครับคุณชวนก็เอาด้วยคุณจุรินทร์ก็เอาด้วย งานนี้สหบาทากำลังเกิดนะครับแต่ที่น่าสนใจคือทีเด็ดของลุงป้อมคืออะไรกันแน่ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป ส่งสิ่งใด
และจะคอยเคียง